ก็กลับเข้ามาสู่บรรยากาศป่าเขาลำเนาไพรกันอีกรอบนะครับ แล้วคิดว่าทริปนี้ก็คงจะเป็นทริปปิดฤดูกาลแล้วครับ <laughs> คงไม่มาแล้วเนาะ เพราะมันเข้าหน้าหนาวละ ฝนคงไม่มีละ วันนี้เราก็มาเสี่ยงหาเห็ดกันเหมือนเคยครับ วันนี้มากันหลายคนเชียว ไป ไปติดตามภาพบรรยากาศกันเลยครับผม
ตะกี้พวกนั้นเอาเมียเป็นซ่ายังบ่ได้สักดอก
โอ้ ต๋าบ่ค่อยดีละ มันอุกช่วงนี้มันได้ ป่ะ มันโป้นี่มันก็หายอุกอะ มันไปอุกตังหน้าแหม <laughs> นี่เจอเห็ดแล้ว อะไรเอ่ย สวยงามเชียว เห็ดน้ำแป้งน้ำข้าวอะไรก็ไม่รู้ รู้สึกว่าไม่ค่อยจะมีเห็ดเลยครับเพื่อนๆ มันใกล้โล่งแล้วเนาะ จะไม่มีแล้ว มันโล่งแล้ว จะหมดยุคหมดหน้ามันละ นี่มาเจอเห็ดดอกบาน บานใหญ่เชียว โอ้ย บานจนเน่า ไปไหนหมดเนี่ยเห็ด เฮ้ย นี่ครับ เจอมาหนึ่งดอกครับ หายากหาเขียมเหลือเกิน เห็ดช่วงนี้ ตอนนี้พวกเราก็ย้ายหมายกันมาที่ป่าดอยห้วยแก้วครับ ข้ามฟากมาเลย เพราะว่าแถวม่อนธาตุไม่มีแล้วครับ <laughs> เดินกันจนข้ามม่อนเป็นไม่รู้กี่ม่อน ไม่ได้เห็ดเลย เนี่ย ที่ม่อนธาตุได้แค่นี้เอง นี่พอมานี่ แป๊บเดียวก็เจอแล้ว เห็นไหมเพื่อนๆ น่าจะเป็นเห็ดข่านี่ แต่มันเป็นจีจิลิดเนาะ มันกินได้อยู่ มันไม่เฝื่อนเท่าไหร่ พวกนั้นเขาไปทางโน้นกันหมด เดี๋ยวผมจะหาแถวๆ เนี้ย ตอนที่มาครั้งล่าสุดแถวๆ นี้ก็มีเยอะอยู่นะเพื่อนๆ นี่ไง ต้องไปไกลเลย เจอแล้ว เฒ่าเถิบช่างมันเนาะ เอาไว้ก่อน นี่ ดอกจีจิลิดก็มีนะ นี่ สวยเลย สวยเชียว โน่น อยู่โน่นอีก โอ้ย หลายดอกเลยครับเพื่อนๆ นี่ สวยๆ ทั้งนั้น อันนี้เป็นเห็ดอะไร เห็ดข่าหรือเปล่านี่ ไม่ใช่ ใช่ แข็งจักดักเลย เห็ดข่า ตระเวนดูแถวๆ นี้แหละเนาะ วนไปเวียนมาแถวเนี้ย นี่เห็ดแดงนี่ มีเห็ดแดงแล้ว นี่ไง ตาดีจริงๆ เลยเรานี่ <laughs> เขาเรียกว่าตาสวกตาแซมเนาะ นี่ไง ภาษาเมียงเขาบอกว่าเป็นคนตาสวกตาแซม ขนาดเขาซุกเขาซ่อนอยู่ก็ยังเห็นเนาะ ขายแล้วมั้งเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย สวยดีจัง เอาเห็ดขาที่ไปด้วยกัน มันเป็นจีอยู่กินได้ นี่เห็ดแดง สวยมาก หาเองแล้วก็ไปล้างเอง <laughs> มีใครล้างให้เลย เจออีกแล้ว แป๊บเดียวเองได้ตั้งหลายดอกละ ไม่ เยอะแยะเลยแถวนี้ เห็ดแดง เห็ดแดง ดอกไม้นี่สวยดี เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปก่อนนะ ดอกไม้ป่า ไม่รู้จักชื่อนะ แป๊บเนอะ พักกล้องก่อน ถ่ายรูปก่อน โอ้ เห็ดหมูเหลืองครับ ตัวอะไรมากัดตาวะเนี่ย คันยิบๆ เลย นี่ เจออีกแล้ว ดอกเบ้อเร่อเลย เกือบเหยียบ อยู่ตี้เก่านี่อยู่ ไปเลย ไปติ๊กๆ เลย เสียงเจี๊ยบร้องเรียก คงไม่เห็นผมตามไป นี่แอบซุ่มอยู่นี่ เป็นเห็ดอะไร นึกว่าเราไม่เห็นหรือไง เห็ดข่า เห็ดข่าทั้งนั้นเลย น่าเสียดาย ชัดงาม เยอะด้วย เจอเห็ดหมูเหลียงแล้ว เห็ดหมูเหลียงสวยๆ โอ้ เสียดายจัง แก่ซะละ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะ เกือบเหยียบ เกือบเหยียบซะแล้ว ว้าย ไม่ดีละ หมูเหลียงมาแล้ว หมูเหลียงสวยๆ งาม เรามาเจอดงเห็ดหมูเหลืองนะครับ หมูเหลืองทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ ดูดิ เป็นหมู่เลยครับ ตรงนี้อีกจุ่มหนึ่ง นี่จุ่มหนึ่งนะ นี่อีกดอกหนึ่งนะ เอาตะกร้าไปทิ้งไว้ไหนละ เก็บเอาตะกร้าก่อน ก็มาใส่หมูเหลียง วันนี้ก็มาชมผลงานการหาเห็ดของเราในวันนี้กันนะครับ นี่ครับ ผลงานของผมในวันนี้ก็โอเคอยู่นะ ได้หลายคาบอยู่ครับ วันนี้ก็ท้องร้องจอกๆ ละ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะกลับบ้านแล้วครับ ไม่ไหวละ หิวข้าว ไม่ได้ห่อข้าวมาด้วย โน่น พรรคพวกอยู่ทางโน้น ไกลๆ โน่นน่ะ อยู่หลังพุ่มไม้โน่น คุยกันออมแอมออมแอมอยู่นั่นแหละ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะครับ กับภาพบรรยากาศป่าๆ แบบนี้แหละครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่เด้อ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบาย ไปแล้วครับ ไปแล้วเด้อ